สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับผมรู้สึกแบบดีใจนะครับ ดีใจมากๆนะครับ ที่ลูกค้านะครับผมโทรมาเล่านะครับผมว่า ดีใจที่ผมทำลูกไก่ ตัวละ300เหมือนเดิมนะครับ เหมือนแต่ก่อนนะครับผม สำหรับ พี่ๆจะพูดว่ารากหญ้าผมก็ไม่ชอบเนาะแบบ สำหรับแบบราคามิตรภาพนะครับผมชอบใช้คำว่าราคามิตรภาพแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวละ100เอ้ยตัวละ300แต่ว่าก็ยกคอกนะครับสำหรับเจ้าซอมบี้นะครับผม สำหรับเจ้าซอมบี้พ่อไก่ที่จ่ายลูก ชนะเงินแสน ตอนนี้3ตัวแล้วนะครับผม จ่ายลูกชนะเงินแสนทั้งหมด3ตัวนะครับ เอามาทำนะครับผม เอามาทำพ่อไก่เอามาทำลูกนะครับตัวละ300 1เดือนนะครับผม1เดือนไม่รู้เพศนะครับพี่ๆนะครับไม่รู้เพศ นะครับผมก็ รู้สึกดีใจนะครับผมแล้วก็ อยากทำ แบบนี้ ไปเรื่อยๆนะครับผมก็ ตอนแรกก็ว่าจะขายเป็นชุดเนาะ ที่พี่ๆบอกว่า มันเยอะเกินไปบางครั้งมันเยอะเกินไปนะครับผมแต่พอมาคุยกับ พี่ที่โทรมาวันนี้นะครับผมเขาบอกว่าดีแล้วที่ทำแบบนี้นะครับผม ชอบนะครับผมเรา บางครั้งนะครับผม เป็นคู่มันอาจจะ ได้แค่2ตัวแล้วก็เงินตั้ง 2,000 3,000 รวมส่งนะครับผม นะครับ ก็ดีใจนะครับผมดีใจแล้วก็ผม จะ ทำแบบนี้แหละนะครับผมทำแบบนี้แหละแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกลูกสาวซอมบี้นะครับผมก็จะดึงขึ้นมาทำนะครับ ดึงขึ้นมาทำด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ผสมซอมบี้นะจะเป็นพ่อพันธุ์อีกนะครับผม ตอนนี้ผมสะสมสายเทาทองคำนะครับผมสายเทาทองคำเทาทองคำเนี่ย เป็นไก่ โคตรโซโล่เลยดี นะครับผมตีเข้านะครับ ได้3แม่ละแล้วก็ไปฝากผสมอีก2แม่นะครับผม ฝากผสมอีก2แม่นะครับก็ ต่อไปนี้ก็จะเป็นสายเลือดค่อนข้างจะไปทางสายเลือดเงินล้านนะครับผม นะ ก็ขอบคุณนะครับพี่ๆที่บางคนติดตาม3ปี4ปีเลยนะครับผมก็ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผม ทุกกำลังใจนะครับผมทั้งกดไลค์และทักเข้ามาโทรมาหานะครับ ก็ขอบคุณมาก เจ้าซอมบี้นะครับ เจ้าซอมบี้ตอนนี้อายุนะครับผม 3 ปีนะครับผม น้ำเชื้อยังสมบูรณ์แข็งแรงไม่ต้องห่วงนะครับผม ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนะครับผม ตอนนี้นะครับผมทักเข้ามานะครับผม จองลูกยกคอกนะครับผม ตอนนี้ไปสามคอกแล้วนะครับผม จองไว้สามคอก ตอนนี้ผมก็ผลิตไม่ทันนะครับ ก็คือตอนนี้ต้องจองนะครับผม พอดีแม่ไก่ผมยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ พี่ๆนะครับ แม่ไก่ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวรอนะครับ รอแม่ไก่นะครับ ก็พอดีครับ กับช่วงอีกเดือน 2 เดือนนะครับผม อีกเดือน 2 เดือนจะมีลูกสาวกำไลที่โตเป็นสาวและสองตัวนะครับผม แล้วก็แม่ง่อนเยียนะครับ แม่ง่อนแม่ดวงใจกับมีใจนะครับ ก็จะเอามาเข้ากับซอมบี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ พี่ๆนะครับผมที่ติดตามนะครับผม ให้กำลังใจนะครับผม ตั้งแต่นู่นเลยนะครับผม เจ้าคาปู เจ้าสาทองคำ เจ้ากำไลนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ เป็นเวอร์ชั่นซอมบี้นะครับผม ที่จ่ายลูกโคตรตีหลังนะครับผม เดินดีประกบเร็วมากนะครับ ก็นะครับ ก็ฝากติดตามเจ้าซอมบี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม